ไก่ไปก่อนเลยไหมไก่รวบไปไก่รวบไป
ไป สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
พบกับอู่ซ่อมพอร์ตอีกแล้วนะครับวันนี้ก็ EP 7 แล้วพี่เก่ง
เจ็ดแล้วครับ
หายกันไปประมาณ2อาทิตย์นะ
พักสงกรานต์
ผมอยู่สงกรานต์หนีไปเที่ยวมากลับมาได้ของแถมด้วยป่วย
หายยังฮะ
ยัง
โอ้ยแย่แล้ว อาทิตย์หน้าเราจะได้ต่อไหมเนี่ย
แต่ต้องมานะเพราะว่าพอร์ตรออยู่เยอะเลยให้ซ่อมวันนี้เป็นพอร์ตของคุณมาตูม
มาครับมาครับ ครับผม ครับผม
นะครับคุณมาตูมเนี่ยก็อายุ49ปี
ครับ
นะครับแล้วก็รับความเสี่ยงได้เบอร์4ก็คือเสี่ยงสูง
ครับผม ครับ
ปัญหาของพอร์ตคุณมาตูมเนี่ยคืออะไรทางคนดูก็จะได้เห็นภาพว่าเรากำลังจะแก้ปัญหาอะไรอยู่
ครับ
แล้วเผื่อเขาเอาไปปรับใช้ได้
ครับ
นะครับ
ต้องบอกว่าอู่ซ่อมพอร์ตเนี่ยไม่ได้เป็นรายการที่ทำมาให้ลูกค้าเจ้าของพอร์ตโดยเฉพาะนะตั้งใจทำมาให้ผู้ชมทุกๆท่านเนี่ยได้เห็นแนวทาง
อ่า
แนวคิดในการจัดพอร์ตให้ตัวเองแก้ไขปัญหาในการลงทุนตัวเอง
อ่า อ่า
นะครับเอาไปทำเองก็ได้แต่ว่าถ้าจะมาใช้บริการเรา
อ่า
นะเราก็ยินดีเช่นกันใช่ครับ
ก็ยินดีนะครับ อันนี้ต้องบอกว่าจริงสุดเริ่มต้นเลยนะเราเองก็ทำมาเพื่ออยากแชร์แนวคิด
ครับ
ให้คนฟังได้ประโยชน์
พอร์ตคุณมะตูมเนี่ยภาพรวมเนี่ยต้นทุนประมาณ 2,570,000 บาทเกือบ
อืม
2.6 ล้าน
ครับ
นะครับข้อดีก็คือยังกำไรนะครับแต่ว่ากำไรเนี่ยไม่ถึง
อ่า
1%
บางมากเลยนะ
กำไรน้อยมากกำไร 20,000 กว่าบาทแล้วพอเราดูไส้ในของพอร์ตเนี้ยเชื่อว่าต้องถือมาเป็น10ปีแล้วแหละเพราะว่าหลายกองเนี่ยกำไรเยอะมากแต่ถือว่าเป็น10ปีกำไรไม่ถึง
อืม อืม อื ม
1%
อืม
มันน่าเสียดายนะต่อให้กำไรก็เถอะนะครับ
น่าเสียดายมากนะ จริง
เหตุผลเนี่ยส่วนหนึ่งก็คือว่าคุณมะตูมเนี่ยรับความเสี่ยงได้เบอร์ 4นะครับแต่ว่าในพอร์ตเนี้ยมีกองทุนหุ้นเนี่ย 89% รับความเสี่ยงเกินเบอร์ตัวเองไปนิดนึงถ้าเป็นความเสี่ยงระดับ4นะครับควรจะถือกองทุนหุ้นเนี่ยประมาณ
ครับ เอา อ่า
50%
โอ้แต่ของคุณมะตูมเลยไปถึง 89%
89% เรียกว่า dominate พอร์ตนี้ไปแล้วนะครับเวลาที่มันขาดทุนเนี่ยมันก็เลยลงไปเยอะ
อ๋อโอเค มาเริ่มดูกันก่อนว่ากองภาษีคุณมะตูมมีอะไรบ้าง
ครับกลุ่มแรก7กองแรกเนี่ยเป็นกอง RMF นะครับแล้วก็คุณมะตูมเนี่ยอายุ49ดังนั้น RMF เนี่ยไม่ว่าจะอยู่ที่ไหนก็ตามยังต้องถืออยู่
ข้อกำหนดของ RMF ก็คือจะขายได้เมื่ออายุ55ปี
ครับ
แล้วก็ถือมา
ไม่น้อยกว่า5 ปีใช่
ไม่น้อยกว่า 5ปีเพราะฉะนั้นในเคสคุณมะตูมเนี่ยยังต้องถือต่อเพื่อไม่ให้เสียสิทธิทางภาษี
ครับ ใช่แต่ RMF เนี่ยเปลี่ยนกองได้
นะครับ
ย้ายบ้านได้
เราก็จะย้ำทุก
ครับ
EP นะว่า
ครับ
RMF กองภาษีทุกกอง มันย้ายได้นะครับภายใต้โครงสร้างเดียวกัน
ครับผม ต้องบอกว่าพอร์ตนี้ของมะตูม22กองนะครับอีกปัญหาหนึ่งเช่นกันกองเยอะไปนะดูแลยากนะครับเวลาเกิดเหตุการณ์ขึ้นมาทำตัวไม่ทันปรับไม่ทันนะครับมีโอกาสเล็ดรอดไปได้
อืม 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 ครับ
นะครับกองแรกตราสารหนี้นะครับกองนี้ น่าถือมานานแล้วแหละเพราะว่ากำไรเนี่ย
อ่า
23% กว่า
โอ้ตราสารหนี้ได้ 23% นะถือมาเป็น 10 ปีได้มั้ง
ครับ คงเป็น 10 ปีคงเป็น10ปีนะครับแต่ว่ากองนี้เรามีกอง RMF ปลายทางที่น่าสนใจกว่านะ
ครับ
ครับเราก็ชวนสับเปลี่ยน
สับเปลี่ยนนะครับ
กองที่2นะครับอันนี้กำไร 27% เป็นกองที่เราแนะนำอยู่แล้วนะครับแล้วเราบอกชื่อได้เพราะว่าเดี๋ยวเห็นที่ปลายทางอยู่ดี
โอเค
นะครับ KKP GNP RMF ไม่ hedge
ไม่ hedge ก็โอเคนะเพราะว่าตอนนี้คือเงินบาทอ่อนด้วย
ครับ
unhedged ไม่ต้มยำก็ถูกแล้ว
ครับผม
ครับผม
แล้วโชคดีที่กองนี้ถือเยอะ 460,000 นะครับเป็นประมาณครึ่งหนึ่งเลยของส่วนที่เป็น RMF ก็เลยดึงส่วนนี้ขึ้นมาได้
โอเค ครับ
นะครับแล้วก็เป็นขวัญของทั้งพอร์ตด้วยซ้ำนะกองนี้จริงๆแล้วอ่ะเป็นขวัญทั้งพอร์ตขวัญมาขวัญมา
เป็นขวัญ โอเค
อันนี้ก็ต้อง โอนย้ายมาเป็นกองอื่น
โอนย้ายครับผม
กองที่3นะครับเป็นกองทุนหุ้นที่ลงทุนในแบรนด์ระดับโลกนะครับกองทุนนี้
ครับ
ดีใจนะฮะกำไรอยู่ 10%
โอ้
แต่ว่าที่เราจะแนะนำ RMF อันใหม่เนี่ยน่าสนใจกว่า
มีโอกาสมากกว่า
มากกว่านะครับดังนั้นกองนี้แนะนำที่โอนย้ายสับเปลี่ยนมา
โอเคครับสับเปลี่ยนครับ
ต่อไปนะครับกอง 4 5 6 7 เราไปเร็วเลยนะเพราะพอร์ตนี้กองเยอะมากเป็นกองหุ้นทั้งหมดนะครับมีหุ้นทั่วโลกนะครับหุ้นจีนหุ้นอเมริกานะครับแต่ว่า
ครับ
4 5 6 7 เนี่ยน่าเสียดายขาดทุ
โอ้ขาดทุนเยอะเหมือนกันนะ
นลึกเลยนะครับขาดทุนน้อยสุดใน4กองนี้
ครับ
22% มากสุดเนี่ย 69%
โอ้
น่าเสียดาย
โอ้
นะครับดังนั้นกลุ่มนี้ทั้งหมดนะครับโอนย้ายหมดเลย
จริง ครับ
นะครับเปลี่ยนกองทั้งหมดครับ
สับเปลี่ยนกองทั้งหมดครับ
นั้นจบของกลุ่ม RMF ไปแล้วนะครับเดี๋ยวที่ปลายทางเนี่ยพี่มะตูมจะได้กอง RMF ในปริมาณเท่าเดิมแต่เป็นกองใหม่ เพราะมันเปลี่ยนได้
โอเคครับ
นะครับ มาต่อที่อีกกลุ่มหนึ่งนะครับ
กองภาษีเหมือนเดิม
ครับผมจะรวบไปเลยนะ8 9 10 11 12 13เนี่ยนะครับเป็นกอง LTF
ครับ
นะครับแปลว่าลงทุนในหุ้นไทย
ครับ
นะครับเป็นหลักจากการตรวจสอบเนี่ยสามารถขายได้ทั้งหมดแล้ว
เหมือนเดิมเลยนะครับกองภาษีเนี่ยอย่างแรกต้องมาดูว่าขายได้หรือยัง
ครับ
ถ้าขายได้แล้ว เราทำยังไงได้บ้างครับพี่เก่ง
เรามาดูกันต่อว่าจะถือต่อถ้ามันยังดีนะครับหรือว่าสมควรขายออกมา
โอเค
นะครับในกลุ่มนี้กองที่8ถึงกองที่13เนี่ยเป็น LTF
ครับ
นะครับแล้วก็ลงทุนหุ้นไทยที่ผ่านมาเช่นเคยหลาย EP เราก็บอกว่าเรารักเมืองไทยแน่นอนนะครับเรา อยู่ที่นี่กันมาตั้งแต่เกิดนะครับแต่ว่าถ้าบางกองจะทำให้พี่มะตูมขาดทุนไป
ครับ
34% ตัวที่เยอะสุดนะครับหรือว่าตัวน้อยสุดเนี่ยขาดทุนไป
โอ้
4% เราก็บอกว่าพี่มะตูม ขายได้แล้วใช่ไหมขายออกมาเถอะนะครับแล้วก็รวมเงินมาให้เราช่วยจัดที่ปลายทาง
โอเค
กลุ่มนี้ขายหมดเลย
ขายหมดเลยครับ LTF ขายหมดเลยครับ
ต่อกันไปนะครับที่กองที่ไม่ใช่กองภาษีแล้วเป็นกองปกตินะครับภาพรวมก่อนส่วนใหญ่ขายไก่ไปก่อนเลยไหมไก่รวบไปไก่รวบไป
ครับ ไป
เริ่มกันที่กลุ่มแรกกลุ่มตราสารหนี้นะครับก็มีอยู่2กองนะครับมีที่กำไรมากกำไรน้อยแต่ดูจากปริมาณแล้วเนี่ยอันนี้น่าจะเป็นกองที่ได้รับการแถมมามีหลักร้อยบาทเท่านั้นเองจากพอร์ตหลักหลายล้าน
ใช่ จริงจริง
นะครับอันนี้มันไม่ได้แย่อะไรมาก
อืม อืม
แต่ว่าเพื่อความง่ายในการดูแลนะครับขาย
อ่า
นะเพื่อเอาเงินมารวมกันเป็นกองเดียวกันกองที่
รวมกัน
14 15 ขายก่อนนะครับต่อไปเป็นกองหุ้นไทยลงทุนใน
อืม
SET50
อืม
นะครับขาดทุนอยู่ 12% นะครับมันก็เหมือนกับแนวโน้มที่เราพูดถึง
อืม
LTF แหละหุ้นไทยเหมือนกันอันนี้ก็ต้องขาย
อืม อ่า
นะครับขายออกมา
เรารักเมืองไทยเนาะแต่หุ้นไทยไม่ค่อยรักเราเลย
ครับเราก็อยากให้หุ้นไทยรักเรานะเราพร้อมกลับมาทุกเมื่อนะครับต่อไปนะครับเป็นกองหุ้นเทคโนโลยีทั่วโลกกองนี้น่าดีใจ
<laughs> อืม
กำไร 48%
อ๋อ โอเค
นะครับแต่ว่ากองหุ้นเทคโนโลยีหรือว่ากองที่เป็นเทคเนี่ยที่เราแนะนำปลายทางน่าสนใจกว่า
มีน่าสนใจกว่านี้
นะครับก็ชวนนะครับพี่มะตูมขายออกมาก่อนนะครับต่อไปจัดไปเลย3กองติดกันนะอันนี้เป็นกองหุ้นเทคโนโลยีทั่วโลก2กองแล้วก็กองหุ้นจีนที่ไม่ใช่กองภาษีนะ
อืม อ่า ครับ อ่า อ่า
3กองนี้ขาดทุนมากน้อยต่างกันไปขาดทุนตัวที่น้อยเนี่ยเกือบ
ครับ
16% ขาดทุนตัวที่มากเนี่ย
อืม
49% โอ้โหน่าเสียดายเลยนะครับทั้งที่กองที่ขาดทุนเยอะสุดใน3กองนี้นะ
โอ้
49% เนี่ยเป็นกองหุ้นเทคทั่วโลกด้วยนะมันน่าจะกำไรนะพูดถึงดัชนีที่อ้างอิงของกลุ่มหุ้นเทคเนี่ยระดับโลกเนี่ยมันคือ
อืม อืม อืม
NASDAQ เนี่ยช่วงที่ผ่านมาปีนึงเนี่ยกำไรเยอะ
ครับ
นะครับแล้วก็ยังอยู่ในโซน New High นะแม้ว่าช่วงอิสราเอลอิหร่านเนี่ยจะมีการเทลงไปบ้างแต่ก็ฟื้นขึ้นมาแล้วนะครับดังนี้
อืม อืม อืม
น่าเสียดายแทนที่ลงทุนหุ้นเทคทั่วโลกขาดทุน
ครับ
นะครับดังนั้นเนี่ยกลุ่มนี้เราชวนออกหมดเลยนะครับขายหมดเลยนะครับไปกันต่อที่กองทุนหุ้นธุรกิจสุขภาพทั่วโลก
อ่า ครับ
นะครับอันนี้ดีใจนะที่กำไร
อืม อ่า
นะครับแน่นอนเราเชียร์หุ้นสุขภาพอยู่แล้วนะครับดีต่อมนุษย์แต่ว่าเช่นเคยแหละเรามีกองปลายทางน่าสนใจกว่า
อ่า ครับ
นะครับเราก็ชวนขายเหมือนกัน
อืม
นะครับมาถึงกองสุดท้ายของต้นทางนะครับกองที่22เนี่ยเป็นกองอสังหา
อืม อืม ครับ
นะครับซึ่งอันนี้ดีใจแทนพี่มะตูมเพราะกำไรเยอะเลย
อืม อ่า
นะครับแต่ว่าตอนแรกเราก็เอ๊ะโอ้โหกองอสังหากำไร
อืม
84% ตัวเลขมันต้อง ตรวจสอบอีกครั้งไหมนะแบบตัวเลขมีความคลาดเคลื่อนหรือเปล่า
เออ เฮ้ย 84นี่เยอะเลยนะอา
เยอะนะครับ เราก็เลยไปดูกราฟของราคากองทุนจริงๆเนี่ยจริงๆนะ
ครับ โอ้
กำไรอย่างนี้ได้เกิดได้จริงๆแต่ว่าแปลว่าต้องถือมา
อา
7-8 ปีแล้วล่ะ
อา
นะครับดังนั้นกองนี้เนี่ย มันโอนย้ายได้
ครับ
นะครับดังนั้นโดยภาพรวมก่อนนะเราชวนพี่มะตูมย้าย
อืม อา
โอนนี้มาอยู่ที่เรา
อา
โดยปกติไม่ต้องขายนะมันโอนมาได้เลยทั้งก้อนนะครับเพียงแต่ว่าเดี๋ยวปลายทางเนี่ยเราจะแนะนำกองทุนด้านอสังหาเนี่ยเป็นสัดส่วนที่ไม่เต็มขนาดที่พี่มะตูมมีกองนี้
ครับ อาๆๆๆ อา อ๋ออืม
นะครับก็คือวัน prop แหละเพราะเดี๋ยวจะเห็นปลายทางนะครับแปลว่าส่วนหนึ่งเนี่ยโอนย้ายมาแต่ส่วนหนึ่งเนี่ยต้องขายออกไปก่อนเพื่อควบคุมสัดส่วนไม่ให้สูงเกินไป
ครับ อา โอเค เพราะว่าสุดท้ายเราก็จะต้องไปจัดโครงสร้าง asset allocation ใหม่
ใช่ครับครับผม
ครับผม งั้นสรุปพอร์ตคุณมะตูมอีกทีนึงนะครับก็คือต้นทุนเนี่ย2,560,000
ครับ
นะครับถือมาน่าจะนานพอสมควรแต่ก็กำไร อยู่ที่ 23,000 บาท
ครับ
ก็น่าเสียดายกับโอกาสที่หายไปนะครับ
ครับ ฝากออมทรัพย์ได้เยอะกว่า
จริงเพราะฉะนั้นมูลค่ารวมของพอร์ตคุณมะตูมที่เราจะจัดการใหม่ทั้งหมดเนี่ย 2,590,000 บาท
ครับผม
นะครับมาดูกันว่าเราจะแนะนำ คุณมะตูมอย่างไรสำหรับพอร์ตใหม่
ก็ยังยึดโยงกับหลัก asset allocation นะครับคุณมะตูมเนี่ยรับความเสี่ยงได้ระดับ4 นะครับแต่ว่า
ครับ
เปิดใจนะฮะลงทุนในสินค้าโภคภัณฑ์ก็ได้รับความเสี่ยงต่างประเทศก็ได้ดังนั้นเนี่ยเราช่วยจัดให้ได้เต็มที่เลย
โอเค
นะครับ สัดส่วนตามมาตรฐานก่อนนะครับสำหรับระดับความเสี่ยง4เนี่ยนะครับตราสารหนี้ 20%
ครับ
นะครับกองทุนอสังหาริมทรัพย์โครงสร้างพื้นฐาน 20% นะครับแล้วก็สินค้าโภคภัณฑ์ 10% ที่เหลือ 50% เป็นตราสารทุนอันนี้มาตรฐานก่อนใช่
อันนี้คือพื้นฐานมาตรฐานครับ
นะครับแต่ว่าถ้าใครที่ติดตาม EP ช่วงนี้นะครับเรายังแนะนำให้ปรับต่างจากพื้นฐานนิดนึงนะครับก็คือว่าอันนี้คือที่จัดให้พี่มะตูมนะ
ครับ
ครับตราสารหนี้ 20% มีอยู่ นะครับแล้วก็เราขอปรับสัดส่วนกองด้านอสังหาเนี่ยจากปกติ 20 นะครับขอเหลือเป็น 10 นะครับเพราะว่าดอกเบี้ยสหรัฐยังแข็งอยู่ดอกเบี้ยไทยก็ยังไม่มีทิศทางที่จะลง
ครับ ครับ
เมื่อไหร่เดี๋ยวเราพามาเข้าเพิ่ม
โอเค
นะครับสินค้าโภคภัณฑ์โอ้โหปีนี้ทั้งน้ำมันทองคำโดดเด่นนะครับ 10% เต็มแม็กซ์นะฮะตามระดับความเสี่ยงไปส่วนที่ได้อานิสงส์มาเพิ่มขึ้นนะครับก็คือเราลดจากด้านอสังหา 10 มาบวกให้หุ้น นะฮะจาก 50 เป็น 60ซึ่งโดยภาพรวมเนี่ยตามหลักการของวงการก็ถือว่าเป็นการลดความเสี่ยงของพอร์ตโดยรวมนะครับเพราะถือกันว่ากองทุนด้านอสังหาเนี่ยมันมีความเสี่ยงหลายๆด้านเนี่ยในเบอร์ที่สูงกว่าหุ้นอันนี้เราช่วยลดความเสี่ยงลงมานะครับไปดูรายละเอียดกันเลยนะครับเริ่มที่ตราสารหนี้นะครับ
ครับ ครับ
20% เนี่ยแบ่งครึ่งๆนะครับเป็น2กองคู่ขวัญ
ครับ
ASPD Plus
เห็นกันมาเกือบทุก
กับ
EP นะ
ครับ
ครับ
KKP Plus นะครับความดีของ2กองนี้เช่นเคยเราพูดทุกตอนแต่เราก็พูดอีกนะครับเพราะว่าเป็นตอนใหม่นะครับ
ครับ
จริงๆมีความดีเพิ่มอีกข้อหนึ่ง2กองนี้เป็นกองขนาดใหญ่ หลากหลายหมื่นล้าน
ครับ
นะครับดังนั้นเขามีความสามารถในการจัดการทรัพย์สินภายในกองได้
อ๋อ
นะครับเพราะถ้าเป็นกองเล็กเนี่ยถ้าเกิดมีการขายออกมาเยอะนะครับหรือมากหน่อยกว่าระดับปกติเนี่ยจะมีปัญหาเรื่องสภาพคล่องแล้วแต่พอกองใหญ่เนี่ยปัญหาสภาพคล่อง
ครับ อ๋อ
ดูแลได้ดีขึ้นนะครับแล้วก็2กองนี้ผลตอบแทนย้อนหลัง1ปีเนี่ยกองแรก
ครับ
1.9% นะครับกองที่2 2.2% กว่านะครับถือว่าใช้ได้เลยสำหรับตราสารหนี้นะ
ครับ
แล้วก็ที่สำคัญคือขายได้ทีบวก1นะครับต้องการปรับพอร์ตต้องการใช้เงินสดส่วนนี้เนี่ย 20% นี้ขายเอาเงินก่อนได้เลยนะครับแต่ไม่จำเป็นต้องขายก็ถือไป
ครับ
นะครับมาถึงส่วนที่เป็นอสังหาริมทรัพย์นะครับอันนี้เราขอลดจาก 20% จากค่ามาตรฐานเหลือ 10%
ครับ
นะครับเพราะว่าเรายังมองว่าน่าสนใจแต่ว่ารอให้ดอกเบี้ยลงสักหน่อยก่อนตอนนี้ยังแข็งอยู่เยอะ
ครับ
นะครับดังนั้นที่เราเล่าให้ฟังแล้วว่าจากต้นทางเนี่ยนะครับกองวันพร็อพเนี่ยพี่มะตูมมีอยู่เกือบมี 14% ของทั้งพอร์ตแต่ว่าเราอยากให้มีส่วนนี้เนี่ยแค่ไม่เกิน 10 นะครับมันต้องมีบางส่วนที่ถูกขายออกไปแน่นอนนะครับแล้วก็กระจายไปในกองอสังหาอีกกองหนึ่งที่เราก็ชวนซื้อเหมือนกัน
ครับ ครับ
นะครับดังนั้นส่วนนี้ 10% เนี่ยจะแบ่งเป็น กองละ 5% กองแรกก็คือ KWI AP REIT A นะครับซึ่งเราแนะนำมาตลอดในช่วง
อืม
EP หลังๆนะครับกองทุนนี้เช่นเคยนะถ้าดู
อา ครับ
1 ปีย้อนหลังเนี่ยขาดทุน 10%
ครับ
นะครับแต่ว่าดูย้อนหลัง1ปีมันก็ไกลไปเรามาดูภาพใกล้ๆนะครับปรากฏว่า
อืม
1 เดือนย้อนหลังกำไรแล้วนะ
อา
ก็ถือว่าถือได้ในสัดส่วน
อืม
5% ของทั้งพอร์ต
ครับ
ที่เหลืออีก 5% ก็เป็น one prop
อืม
ที่โอนย้ายมานะครับต่อกันไปที่สินค้าโภคภัณฑ์
อา ครับ
อันนี้เนี่ยทองคำโดดเด่นเราก็ยังแนะนำเต็มที่ 10%
อืม
นะ SCB Gold แปลว่าไม่เห็น
ครับ ไม่ hedge อา
นะครับกองนี้เนี่ย1ปี
อืม
23% แล้วนะ
ครับ
เยอะนะครับแล้วก็
เยอะเยอะ
1 เดือนย้อนหลัง 11% กว่า
อา
ถือไปก่อนเลย
ไอ้ที่แนะนำไม่ hedge เพราะว่าช่วงนี้ค่าเงินบาทอ่อน
อ่อนครับประมาณ 37
อา การไม่ hedge ได้เปรียบกว่าแน่นอนเหมือนที่เราบอกมาตลอดนะครับ
ถูกต้องครับถูกต้องครับ แต่ถ้าเกิดต้อง hedge เมื่อไหร่เดี๋ยวบอกอีกทีหนึ่งครับไม่ต้องห่วงนะครับ
อืมเดี๋ยวบอกเดี๋ยวบอกอืม
มาถึงก้อนใหญ่นะเป็นกองตราสารทุน 60% มันจะมีส่วนที่โอนมาจาก RMF ด้วย
ครับ
นะครับก็คือ RMF ทุกๆกองที่แนะนำให้ออกมาจากต้นทางเนี่ยมันจะรวมมาอยู่ในนี้เป็นส่วนใหญ่
อืม ครับ
นะครับก็เป็นกอง KKP GNP RMF ไม่ hedge
อืม
นะครับกองนี้มี 30% ของพอร์ตเลย
ครับ
นะครับเป็นเงินเกือบ 800,000 บาท
อา
นะครับดียังไงย้อนหลัง1ปี 29%
โอ้โฮ
นะครับเยอะนะครับแล้วก็ย้อนหลัง1เดือนก็
อืม
3% กว่า
อืม
นะครับอันนี้ก็น่าสนใจที่ถือต่อได้
จริง
นะครับต่อไปนะครับเป็น RMF เหมือนกันเราแนะนำ RMF หุ้นยุโรปนะครับ
ครับ อา
TMB EG RMF
ครับ
นะครับกองนี้ 10%
อืม
นะครับน่าสนใจยังไงนะครับย้อนหลัง1ปีบวก 14%
โอ้
นะครับยุโรปมานิ่งๆเงียบๆ
อืม มาเงียบๆอา
คนพูดถึงหรือเปล่าไม่รู้แต่เราแนะนำ
อา
นะครับ1เดือนย้อนหลังบวก 2% กว่า
ครับ
ดังนั้นส่วนที่เป็น RMF ก็จะมาอยู่กับเราทั้งหมดแล้วนะครับรวมเป็นเงินประมาณล้านกว่าบาท
อา ครับ
นะครับมาได้ครบถ้วนนะครับ
โอเคเพราะฉะนั้น RMF มันก็ยังต้องอยู่ใน RMF
ใช่ครับ
ทั้งหมดที่มีก็มาตรงนี้หมดครับ
ครับ โอนได้ไม่เสียสิทธิทางภาษี
อา
นะครับมากันถึงกองปกติแล้วแบ่งเป็น3ประเทศเช่นเคยนะครับตั้งแต่เวียดนามจีน
ครับ อืม อืม
แล้วก็ญี่ปุ่น3กองนี้แบ่งกันประมาณ 6.5% เริ่มกันที่เวียดนามก่อนย้อนหลัง1ปีบวก
อา
28% โดดเด่นครับ
โอ้ อืม
แล้วก็ย้อนหลัง1เดือนกำไรอยู่ส่วนอีกอันนึงจีนเนี่ยย้อนหลัง1ปีขาดทุน 14% เช่นเคยถ้าใครดูแค่ย้อนหลัง1ปีเนี่ยมันไม่น่าสนใจหรอกมันติดลบอยู่แต่อนาคตมันชี้ได้ด้วยสิ่งที่อยู่ใกล้ตัวเรามากกว่านะครับย้อนหลังปีไกลไปนะครับเรามาดูกันที่ย้อนหลัง1เดือน
อา จริง ครับ อืม อา ครับ
KWI Dragon บวก 6%
โอ้1เดือน6%เลยเหรออ๋อ
เยอะนะครับ เราเลยแนะนำให้มีไว้นะครับ
ครับอืม
กองสุดท้ายญี่ปุ่นยังโดดเด่นอยู่นะครับเราให้มี
อืม
6% กว่านะครับซึ่งกองทุนนี้ย้อนหลัง1ปีบวก 44%
อา อา 1ปีที่ผ่านมาเขาวิ่งเงินกระจายเหมือนกันนะญี่ปุ่นจริง
เกือบครึ่งเด้งเกือบครึ่งเด้ง
ครับ
นะครับขณะที่1เดือนย้อนหลังเนี่ยก็ยังกำไรอยู่
อืม อืม
นะครับเราก็ยังให้ถือต่อไป
ครับ
นี่ก็คือเรียบร้อยแล้วนะครับพอร์ตปลายทาง
อา โอเคนะครับงั้นมาสรุปพอร์ตปลายทางนะครับว่า ถ้าลงทุนตามนี้ตามที่พี่เก่งแนะนำย้อนหลัง1ปีคุณมะตูมจะได้ผลตอบแทนอยู่ที่
เกือบ 16%
15.77% โอ้เยอะนะ
ครับ
แล้วก็เช่นเคยนะครับเราแนะนำคุณมะตูมไปก่อนแล้ว
ครับ
ที่เราจะมีการถ่ายทำรายการนะครับเพราะฉะนั้นตอนนี้คุณมะตูมก็เปิดบัญชีเรียบร้อยแล้วก็อยู่ระหว่างการดำเนินการนะครับ
ครับ ที่ฝั่งต้นทาง
ที่ฝั่งต้นทางเพื่อปรับแผนตามคำแนะนำของเรา
ครับ
นะครับแล้วก็วันนี้นะครับก็หวังว่าผู้ชมทุกคนก็จะได้ประโยชน์จากวิธีการคิดวิธีการจัดการนะครับในการบริหารพอร์ตนะครับโดยเอาพอร์ตของคุณมะตูมมาเป็นต้นแบบให้พวกเราได้ดูกัน
ครับ
นะครับก็สำหรับวันนี้อู่ซ่อมพอร์ต EP 7 นะครับก็จบแล้วแล้วพบกันใหม่ EP หน้านะครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะคะ